สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับ GO TO FIN นะคะ วันนี้ GO TO FIN พาคุณมากินพามาชิมพามาเรื่อยๆวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์ค่ะ
ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์จ้าร้านนี้อยู่ไหนคะ
แถวราชพฤกษ์นะคะ ซอยวัดอินทราวาสค่ะ
ซอยวัดอินทราวาสค่ะ อ่ามีหลายเมนูมากเลยค่ะ
จริงค่ะเพื่อนๆแบบเยอะมาก
ประมาณว่า เราไม่เคยมานะ แต่ร้านนี้เพื่อนหน่อยแบบว่าจะ
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเลยแนะนำเพื่อน
แนะนำ ใช่แต่ว่าวันนี้แหกคอนเซปต์นิดนึงก็คือว่าไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ
ๆอ่า
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ใช่แต่เกี๊ยวยักษ์อะเพื่อนๆเออแต่มันยักษ์จริงอะ
ยักษ์จริงอะ
อื
ดูดิ
ม
ยักษ์มาก
ของของเพื่อนหญิงสั่งเป็นเมนูอะไรนะ
เกี๊ยวจัดเต็ม
จัดเต็ม
เราก็กลัวมันจะขออนุญาตจิ้มได้ไหม
อ่ะจิ้มจิ้มเกี๊ยวจัดเต็มก็มีทั้งเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมู
จิ้มจิ้ม อ่า
อ่าฮะหมูเด้งหมูแดงลูกชิ้นคือจัดเต็มเลยเพื่อน
จัดเต็มใหญ่มากเห็นปะอุ้ยน้ำหยด
ๆโอ้ย นี่
อันนี้คือเราสั่งเป็นเกี๊ยวจัดเต็มต้มยำเพื่อไหร่ล่ะ
อ่า เหมือนกันคือเราก็ มาแล้วเราก็จัดเต็มค่ะเพื่อนๆนี่
อืม จัดเต็มเห็นไหมคะ เกี๊ยวจัด
ลองชิมซิ
จัดเต็มต้มยำก็คือชามละแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาท อือหือ
มีหมูอุ้ย ใหญ่เท่าหน้า
เพื่อนอื้อหือ
เทียบสิ
เทียบเทียบโชว์โอ้โหย
ขอ ใหญ่เท่าหน้า
ดูเพื่อนๆดูเกี๊ยวไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาทำไมอ๋อเกี๊ยวชายามิชัย
ไม่ธรรมดา
ตบมุก ตบมุกหนึ่งที ต้องแบบว่าเอาลำโพงตึงโป๊ะอย่างนี้วะ
ใช่ เดี๋ยวชิมน้ำซิเราสั่งต้มยำมาต้องปรุงอะไรไหม
ใช่ ถ้าจะอร่อยต้องแบบว่าไม่ต้องปรุง หรือเปล่า
อร่อยอ่ะ ไม่ได้อ่ะน้ำ
อืม อืม
เพื่อนปรุงไหม อะไรอีกหน่อยน้ำตาล
ไม่แล้วนะไม่แล้วนะ ไม่แล้วนะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวแบบมันถ้าถ้าก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่ากินแล้วไม่ต้องปรุงคืออร่อย
ใช่
อืม
ดูนี่เพื่อนๆแบบจัดเต็มอ่ะ โอ้กินมะนาวคือแบบ ไม่ได้
ใช้ได้
มะนาวเหรอ
ใช้ได้ใช่ไหมหยิบของให้หน่อยดิ
เพื่อนลุกไปเพื่อนเล่นลุกมาเราต้องลุกมา
เพื่อนเราต้องลุกมานะบอกมาสิจะเอาอะไรเดี๋ยวหยิบให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ชิมหมูเด้งเขาสีแผ่นใหญ่ขนาดเนี้ย
เราก็ห่างหายในการทำคลิปไปหลายอาทิตย์นะคะ
ใช่เพื่อนๆคิดถึงเราเปล่า
คิดถึงเราเปล่า สงสัยไหมว่าเราไปไหนกัน ไปทำน้ำพริกนะคะ
เดี๋ยวมาเปิดตัว
ไปทำน้ำพริกนะคะ
มาเปิดตัว เซฟตะโกนะเพื่อนๆแบรนด์เรา
ใช่น้ำพริกซับตะโกนนะคะน้ำพริกกุ้งผัดอร่อยมาก
ไว้จะมาโชว์เพื่อนๆกินโชว์
เดี๋ยวรอให้ได้สติกเกอร์ก่อน
ใช่
ใช่ไหมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ใหญ่มาก อืม อืม ข้างในกุ้งเป็นตัวเลยอ่ะ
เนี่ย
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะ
เอาไหมให้หน่อย
ชิ้นใหญ่มาก
อืม มีเกี๊ยวกุ้งให้สองตัวใช่ไหม
เพื่อนดูดิ เนี่ย อันนี้แบ่งครึ่งนะแบบหมูอ่ะในเกี๊ยว
อย่างเราไม่ต้องแบ่งแล้วแบ่งทำไม
อืม คำเดียวเลย
ใช่ ใหญ่ๆชอบ
อืมแล้วฝากเป็นค
มีเกี๊ยวทั้งหมดห้าตัวกุ้งจัดเต็มเกี๊ยวจัดเต็มก็คือมีเกี๊ยวห้าตัวมีมีทั้งเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูเด้ง
ำอืม
อืมรวมอยู่ในชาม
มันก็มีบะหมี่ด้วยนะเพื่อนๆแต่เราชอบเกี๊ยวไง
อืม อืมอืมใช่ใช่ สามารถใส่บะหมี่ได้นะ
อืม ถ้าใครชอบเส้นอ่ะ
อะไรนะ ชอบเต้นได้ยินเป็นชอบเต้น <laughs> ครูหาเรื่องไหม
เส้น
ได้ยินไหมว่าชอบเต้นแล้วก็อะไรนะเพื่อนเราจะเต้นเหรอ
อ๋อกลัวเพื่อนโชว์กลัวเพื่อนกลัวเพื่อนเราเต้นโชว์
ดูนะดูนะเพื่อนหน่อยลูกใหญ่เลยนะเพื่อนหน่อยตัดทำไมอย่างนี้ไม่ต้องตัดแล้ว
อืม อ้าว
อื
อื
ม
ม
อืม
โอ้โหดูดิหมูเด้ง อืม
หมูเด้ง คนไหนเด้งไหม
ไขมันค่ะเพื่อนๆไขมันเด้งมาก
อืม
เหมือนไม่ต้องปรุงเลยเนาะ
ใช่ไม่ได้ปรุงเลยนะ
อืม
หอมมะนาว
ใช่
มะนาวก็แพงนะช่วงเนี้ยไปละห้าบาทหกบาทเลยนะ
ใช่ไหม
แพงแพงมะนาวแพงมาก
แต่ต้มยำมันต้องแบบมะนาวต้องแบบถึงอ่ะ
ใช่
กลิ่นหอมต้องมา
เราต้องใช้มะนาวสดนะถ้ามะนาวขวดไม่หอมนะ
อืม ร้านนี้อร่อยเพื่อนๆตามมาได้นะ
ใช่ใช่
ลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์
มีเบอร์โทรด้วยนะศูนย์แปดสามเจ็ดศูนย์เก้าเก้าหนึ่งสี่สี่นะจ๊ะ โทรมาสอบถามได้ว่าเปิดไม่เปิด
ชามเดียวอิ่มนะเพื่อนๆแน่นเลย เพราะมันยักษ์จริง
เพื่อนเราทำไมไม่คงคอนเซ็ปต์เลยวันเนี้ย
เบิ้ลเหรอ ไม่อยากบอกเพื่อน
ว่า
ๆคืออันนี้จะกินยัง
เพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละชามพอนะ limit เดี๋ยวไปต่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนี้ย
ร้านอื่น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ถูกใจหมูหมูเด้งมากเลยอ่ะ
หมูเนาะ หมูแดงเขาก็อร่อยนะ
เหรอยังไม่ได้กินหมูแดงเลยอ่ะ
เออ
หมูแดงจ้ะ ชิ้นใหญ่มาก อืม ไม่ได้หั่นชิ้นบาง
นุ่มเออ
อืม
หมูแดงแบบ
คลิปนี้จะคุยกันน้อยหน่อยนะเพราะว่าต่างคนต่างอร่อย
อืมหิว
แต่ว่ากี่โมงเนี่ย
อร่อย
บ่ายโมงสี่สิบ เธอฝาก น้ำพริกกุ้งผัดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ใช่
นะรักน้อยๆแต่รักนานๆเราก็ใช้คอนเซ็ปต์ว่า
อ่า
สั่งน้อยๆแต่สั่งนานๆไม่เอาดิไม่สั่งน้อยต้องสั่งเยอะๆถ้าสั่งนานๆสั่งบ่อยๆอืม
ทางนาน เนาะ อันนี้เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งจะเป็นทรงอย่างนี้ อืม
เพื่อนๆคะ หน้านี้หน้าแล้ง น้ำเหือดน้ำแห้งชาม
กินดูสิอร่อยไม่อร่อยนะจะหมดชามแล้วอ่ะ
น้ำแห้งชาม เราไม่ได้กินเยอะมันระเหย <laughs> มันร้อน
ถ้าไปร้านไหนแล้วเราไม่ได้ค่อยคุยได้คุย บอกได้เลยว่าหนึ่งหิวสองอร่อยอร่อย
ใช่ กินก่อนแล้วค่อยว่ากัน ใช่ไหม
อันนี้ confirm
เลิศ อืม ลูกชิ้นมันเหมือนลูกชิ้น ลูกชิ้นเสียบไม้หน้าโรงเรียนอ่ะ
อ๋อ
อืม ไอเสียบไม้ที่แบบอร่อยอร่อยอ่ะ
อืม
ที่น้ำจิ้มแบบ เขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มมะขามเยอะๆเออเออแบบนั้นอ่ะ
หวานเออ น้ำจิ้มโบราณ
ใช่ใช่ใช่อร่อยนะ มันมีแป้ง
อร่อย
แป้งน้อยมาก
เด้ง
อืม เพราะบางร้านอ่ะเคี้ยวเข้าไปแล้วมันออกเหนียวใช่เหนียวแข็งอันนี้แบบไม่ไม่เหนียวอ่ะไม่แข็ง
ใช่ อืม ใช่
แบบว่าอื้อหือ
เต็มปากเต็มคำมากอร่อย
เต็มปากเต็มคำหน่อยวะ
ต้มยำคือดีอยู่นะ
นี่นะ
อืม
เราเป็นคนชอบกินต้มยำไง เราต้องแบบว่าสั่งถ้าร้านไหนก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะต้มยำไม่ต้องปรุง
อืม เขาปรุงมาเสร็จสรรพ
ใช่
อืม
อากาศร้อนน้ำแห้งทั้งคู่เลยเว้ย
ดูดิ เจ้าของเขาน่าจะภูมิใจแน่เลยอะเห็นเรากินแบบนี้ เยอะเยอะสด เหลืออันเดียวกันเนี่ย <laughs> เหลืออันยาวอ่ะ
เหลือก็อัน อืม
โห
หมูเยอะมาก จะให้ดูให้ดู หมูเยอะมากดูเลย
ใช่
เยอะมากเลยอะ
อิ่มแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหวไหม
ไหวไหมเนี่ย
เอียงชามเลยนะถึงขั้นเอียงชามเลยนะ หมดครับชามสุดท้ายไป
อืม หมดเกลี้ยง
เป็นไง
แน่นมาก ของ
ไม่หนู
ไม่ให้ลง
ผลประกอบการ เราหิวใช่ไหม
อร่อยด้วยหิวด้วย
อะไรด้วยอยู่ด้วย อ่ะ
โอเค
อิ่มแล้วไปได้
มาเร็วเค็มเร็ว
ยัน <laughs> มาเร็วเร็วเร็วมาก บอกเพื่อนอีกทีร้านอยู่ไหน
อยู่แถวราชพฤกษ์นะคะตรงซอยวัดอินทราวาสค่ะเพื่อนๆเข้ามาปากซอยก็ไม่ไม่ไม่ไกลมาก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ใช่ก็จะเจอร้าน
อืม
ค่ะ
เข้าทางสายหนึ่งก็ได้หรือเข้าตรงเส้นราชพฤกษ์ก็ได้
ใช่ ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ปะ ไม่งั้นก็ปักหมุดมาเลย
ก่อนถึงตลาดพุทธวิลล่ามันจะมีทางเข้า
ห้องมุดวินลา
ใช่เส้นราชพฤกษ์อะค่ะ
อืม มันคนละเส้นกันไหม
เส้นเดียวกัน
อ้าวเหรอ
ค่ะ
เอออ่ะ ไปแล้ว
อ่ะ
<laughs> โอเควันนี้ก็ทุกฟินไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปกินพาไปอิ่มพาไปอิ่ม
ครับ
อิ่มแล้วไงอิ่มแล้วไงพาไปกินพาไปชิมพาไปฟินกับอะไรก็เดี๋ยวติดตามชมกันอีกทีวันนี้ไปก่อนเนาะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า